นี่เป็นกางเกงเรือนจำที่เอาใส่
ร่วมครับสองคนครับอยู่นายง
ไม่พี่ ติดหนี้มีปัญหาการเงินอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
แล้วสาเหตุที่ทำลงไปเพราะอะไรถึง
เฮ้ยมองแม่ วางแผนมานานไหม ที่จะ หลบหนีจากเรือนจำฮะ
มีเพื่อนร่วมวางแผนไหม
ทำคนเดียวเลยเหรอ แล้วรู้ได้ไงว่ามันมี
นี่ใช่ไหมรถคันนี้
ครับ อันนี้รถใครเนี่ย
รถที่บ้านนะครับ
ของแม่ ซื้อสดหรือว่าผ่อน
ผ่อน
ผ่อนที่ไหนอะ
ที่ฮอนด้าภูมิสิน
ก็ต้องคุมไว้หน่อยนึงเพราะว่ามันคุมไว้อย่างเงี้ย ไม่รู้ว่ามัน
ไอ้เหี้ยเดินไม่เหมือนด้วยอ่ะ
แล้วมาถาม
มันจะเดินย้อนกลับไปอีกทีนะ เดี๋ยวเรื่องนะมันจะเดินกลับไปขึ้นรถสามล้อตรงนี้